สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆค่ะมาก้อยหอยโข่งนะคะ รับประทานกันเนี่ยค่ะไซส์ใหญ่ๆสวยๆเลย สีสวยมากๆเลยนะคะ หอยโข่งอันนี้เราลวกเอาไว้แล้วนะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเอามาก้อยใส่มะเขือเหลืองนะคะเพื่อนมะเขือเหลืองมะเขือแก่นะได้หมดเลย ซึ่งมะเขือนะคะเขาก็จะมีรสเฝื่อนเนาะถ้ามันแก่จัดแบบนี้ค่ะ วิธีการที่จะทำให้มะเขือของเรานะคะ ไม่มีรสเฝื่อนนะ เราจะฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะเพื่อนแล้วก็นำไปแช่เกลือก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาปรุงค่ะ เดี๋ยวนำมะเขือนะคะ ไปฝานแล้วก็แช่น้ำเกลือกันก่อนจ้า เนี่ยค่ะเพื่อนฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อนนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ นี่เราใส่เกลือไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน แช่ไว้ก่อนจ้า หลังจากที่เรานำมะเขือนะคะ แช่เกลือไว้แล้วนะคะ เราก็จะทำการคั้นเอาเมล็ดของเขาออกนะเพื่อนเนี่ยค่ะ เมล็ดของเขาเนี่ยนะคั้นออกเลย ให้เหลือแต่เปลือกนะคะ ให้เหลือแต่ผิวของเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยจ้าเพื่อนๆคั้นแบบนี้นะ คั้นเอาเมล็ดของเขาออกค่ะ มันจะมีรสเฝื่อนนะคะ ถ้าเราไม่ ไม่แช่เกลือเนาะ บีบไปคั้นไปแบบนี้นะจ๊ะเพื่อน ขยำขยำนะคะ เดี๋ยวเม็ดเขาก็จะหลุดออกเองอะจ้ะ เอาเมล็ดออกให้หมดอะค่ะเพื่อน เนี่ยจ้ะก็จะได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็พักเอาไว้ก่อนจ้า เตรียมเนื้อหอยต่อนะคะเพื่อน สำหรับเนื้อหอยนะคะ เราก็จะทำการดับคาวนะคะเพื่อนๆ ใช้ใบตะไคร้แล้วก็เกลือค่ะ ขยำนะคะครับเนื้อหอยอะค่ะ ดับคาวแล้วก็ดับเมือกของหอยก่อนนะคะเพื่อนมันจะทำให้หอย มันมีรสชาติที่อร่อยขึ้นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะใช้ใบตะไคร้นะคะ แล้วก็เกลือ เนี่ยค่ะขจัดคาวขจัดเมือกของหอยก่อน เนี่ยจ้ะเนื้อมะเขือพร้อมแล้วนะคะเนื้อหอยก็พร้อมแล้วเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องปรุงแล้วก็นำมาปรุงกันเลย วันนี้จะใส่งาดำคั่วไปด้วยนะคะเพื่อน เคล็ดลับความอร่อยของบ้านเรานะคะเราจะ ใช้งาดำนะคะนำมาคั่วไฟให้หอมแล้วก็นำไปตำให้ละเอียดใส่ไปด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะคั่วงา เสร็จแล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลยจ้า ตะไคร้นะคะเพื่อนตะไคร้ข่านะคะ กระเทียม งานะคะ งาดำที่เราตำเอาไว้ หอมเปรย์ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็ใบผักแพรวจ้า พริกป่นนะจ๊ะเพื่อนๆ ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะ น้ำปลาจ้า ผงปรุงรส ข้าวคั่วจ้าเพื่อนๆ หอม หอมข้าวคั่วนะ หอมงา อร่อยมาก มะเขือกรอบๆเลยจ้ะ ไม่เปื่อนเลยนะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว เมนูบ้านๆ ก้อยหอยโข่งจ้า เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋าก้อยหอยโข่งนะคะ ใส่มะเขือแก่นะ มะเขือเคี่ยงแถวบ้านเราเรียกแบบนั้น เนี่ยจ้ะแซ่บๆเลย น่าอร่อยมากๆเลย ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อน สวัสดีค่ะ